ต้นไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือต้นของดอกหอมหมื่นลี้ ถ้าเป็นแฟนนิยายจีน ทุกคนคงรู้จักขนมดอกกุ้ยฮวากันใช่ไหมคะ วันนี้เราไม่ได้มาสอนทำขนม แต่จะมาพาทุกคนรู้จักกุ้ยฮวา หรือดอกหอมหมื่นลี้กันให้มากขึ้นสักหน่อยค่ะ ต้นหอมหมื่นลี้เป็นพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นหอมของดอกหอมหมื่นลี้ไม่เพียงแต่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรอีกด้วยนะคะ ในตำรับสมุนไพรจีนและไทย ต้นหอมหมื่นลี้ถูกใช้ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยผ่อนคลายความเครียด ทำให้สดชื่น แจ่มใส บำรุงผิวพรรณ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย และมีสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์อื่นๆ เช่น ช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมันในเส้นเลือด บำรุงปอดและหัวใจ ช่วยระบบย่อยอาหาร ขับเสมหะ และอาจช่วยป้องกันโรคฟันผุและกลิ่นปากได้ค่ะ นอกจากนี้ดอกหอมหมื่นลี้ยังสามารถนำไปปรุงอาหาร เช่น ต้ม ผัด หรือใช้เป็นเครื่องเคียงก็ได้ ถือเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และหาง่าย เหมาะสำหรับใครที่อยากได้ทั้งรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการค่ะ